มาฟังไลฟ์สดนี้ เห็นว่ามีชื่อใครอยู่นะคะครูเก๋บอกว่าพรีเมียมมากค่ะใครได้ฟังไลฟ์นี้โชคดีมากใครเจอครูกระแตนะคะโชคดีสุดๆค่ะเพราะว่าครูได้ผลลัพธ์อะไรครูมาบอกให้หมดเลยค่ะอันนี้นะคะแค่เรื่องของการแชร์ไลฟ์สดไว้ที่หน้า Facebook ของเราแชร์ไลฟ์สดไปที่หน้า เพจแชร์ไลฟ์สดไปไว้ที่กลุ่มต่างๆเพื่อขยายธุรกิจของเรานะคะเป็นวิธีการทำแบบง่ายๆแต่รายละเอียดก็มีอีกนะคะ แต่ทำให้เราค่ะรู้ว่าปุ่มของ Facebook มีอะไรมากขึ้นไหนใครอยู่ในไลฟ์นี้นะคะหรือใครเป็นคนใหม่นะที่เข้ามาในไลฟ์นี้ใครอยากรู้เรื่องอะไร อยากให้ครูกระแตถ่ายทอดเรื่องอะไรนะคะหรือสงสัยมานานแล้วครูกระแตสงสัยมานานแล้ว ไอ้ปุ่มเนี้ยมันใช้งานอย่างไรปุ่มเนี้ยมันใช้งานอย่างไรนะคะเห็นไหมคะพอครูกระแตไลฟ์สดนะคะก็มีเพื่อนนะคะเข้ามากดนะคะคุณภาวิดีหงทองนะที่อยู่ประจวบคีรีขันธ์ก็เข้ามากดถูกใจแล้วละแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ ปฏิสัมพันธ์ก็มากดถูกใจ เพื่อให้ Facebook รู้ว่าอุ้ยเราอะชอบไลฟ์สดนี้ เราแชร์เราชอบไลฟ์สดนี้ Facebook เขาใช้ระบบคอมพิวเตอร์สวัสดีค่ะบอร์ดบริหารนะคะครูแม่อ้อยเข้ามาการันตีนะคะว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่วัยไหนเพศไหนก็สามารถทำธุรกิจในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ทุกคนนะคะ กด88อีกครั้งนะคะกด88เยอะๆเยอะๆเลยค่ะเพราะเป็นการการันตี เรื่องของความมั่งคั่งค่ะมั่งคั่งเหลือเฟือในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์มั่งคั่งเหลือเฟือในเรื่องของความรู้เกรด A พรีเมียม ในเรื่องของทั้งสารสกัดเรื่องของการต่อยอดธุรกิจ การที่ทุกคนนะคะออกมาไลฟ์สดการที่จะออกมาไลฟ์สดได้โอ้โหคุณรู้ไหมคะเตรียมความรู้ความสามารถทักษะฝึกวิชาอะไรต่างๆนะคะเอาสิ่งที่ได้มาบอกทุกคนค่ะเราให้ด้วยใจจริงๆค่ะใครเจอพวกเราโชคดีค่ะใครมาเจอไลฟ์นี้ของครูกระแตโชคดีมากๆและเนี่ยค่ะคนอีก เขาเรียกว่าอีกท่านหนึ่งนะบุคคลเป็นบุคคลที่ ภาษาดีมากๆนะเจ๊ไก่หัวใจเศรษฐีโคตรโชคดีมีความสุขทุกวินาทีเข้ามาการันตีในไลน์นี้แค่ภาษา การตั้งชื่อ Facebook ก็โห เราค่ะพูดย้ำๆยิ่งดึงดูดเรื่องของความสุขขอบคุณนะคะที่เข้ามาการันตีในไลน์นี้ทุกคนแชร์ไลน์นี้ทุกคนกด88 88คือสัญลักษณ์ของการ กล่าวต้อนรับยินดีต้อนรับบอร์ดบริหาร Wisdom ของบริษัทแม่มดออนไลน์ผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะเป็นต้นแบบของผู้นำนะคะที่นี่นะคะบอสวัฒนา